ท่านผู้ชมครับ บันเทิงปิดท้ายกันที่เดี่ยว 11 ของโน้ตอุดมซึ่งจะเปิดอีก 2 รอบคือวันนี้กับวันพรุ่งนี้
เฮ้ยเน็กเป็นไงหวัดดีเฮ้ยสวัสดีครับเนี่ยเออ เป็นไงว่างวะสบายดีเปล่าสบายดีเออ
ก็ปรากฏว่าในช่วงที่ผ่านมา เดี่ยวอาจจะทำให้คนคลอด
โอ๊ย โอ๊ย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 เล่นอะไรเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยพี่ ผมว่าเขาน่าจะรู้แล้วนะว่าท่าอะไร
อ่า มีหมัด มีสายไฟ สาธิตแค่นี้ก็น่าจะ
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a Barbie girl in the Barbie world.
ไอ้กวินครับขอลายเส้นหน่อยครับ
โอเคครับแหมโอ้โหขอลายเซ็นด้วย แฟนเพจใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผม
แหมดีใจมากเลยครับนี่ครับ
ผมมากครับ
<laughs>
<laughs>
6 นาฬิกา แอบมาพบเธอ เจอกันทุกทีโสพีงามแท้ ไม่แพ้
เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหม จะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา